สวัสดีครับพบกับผม isuzu ป้ายแดงโอพระนครนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรุ่น ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เลยครับ SPACECAB 2 ประตูเกรด L DA นะครับสีขาว นะครับ ราคาอยู่ที่ 688,000 นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า รุ่นนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับภายนอก ก็จะได้ไฟโปรเจคเตอร์แบบไฟ LED นะครับ นี่รอๆกระจังหน้าโครเมียม นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยครับ นี่ นะครับภายนอกล้อ เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับยาง 215 70 R16 ให้ด้วยนะครับ นี่ มีแม็กให้ด้วยนะครับผม ส่วนด้านท้าย มี กันชนท้ายให้ด้วยครับนี่ ไฟท้ายเป็นดูโอโซ นะฮะ มองเห็นชัดเจนเวลากลางคืน พร้อมด้วยกล้อง ถอยหลัง แบบ built-in ที่มือเปิด นี่ฮะ กันชนท้ายให้ด้วยนี่ครับ รุ่นนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกัน นะครับ นี่ จะมีโลโก้ SPACECAB ติดให้เลยครับผมบอกว่าชื่อรุ่นนะครับ นี่สังเกตง่ายๆ L ครับ ถ้ามองไกลๆถ้าลูกค้า ดูว่าตัวไหนยกสูงหน่อยตัวเตี้ยสังเกตง่ายๆครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมันจะแนวนอน นะครับถ้าเป็นรุ่นไฮไรเดอร์ยกสูง ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมันจะแนวตั้งนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีแต่งซิ่ง เอาตัวยกสูงมาโหลดเตี้ยอย่างเงี้ยฮะ เราสังเกตง่ายๆเลยครับตัวไหนยกสูงตัวไหนตัวเตี้ยจากโรงงานนะครับเราดูภายในเลยนะครับ นี่ ก่อนอื่น ได้รีโมทแบบนี้เลยนะครับกุญแจอย่างนี้เลยนะฮะไม่ต้องไปเสริมแล้ว เป็นกุญแจอย่างนี้เลยกุญแจรีโมท ครับ ได้สองฝั่ง นะครับแล้วก็ มีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีเครื่องเล่นเครื่องเสียงเป็น DVD นะครับหน้าจอ7นิ้วด้วย นะครับรุ่นใหม่พิเศษ รุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีเลยนะครับตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับมีจอได้เลยนะครับพร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย นี่ เป็นไงฮะ ครบ นะครับ ก็ นี่ฮะปึ๊บ นี่ มีกล้องขณะถอยจอดให้เลยนะครับรุ่นนี้ LDA นะครับสังเกตง่ายเลยมีจอกล้องถอยหลัง นะครับ นี่สวิตช์ควบคุม ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟหน้าครับนี่ มีให้ด้วยนะครับพวงมาลัย นี่ฮะ ขึ้นลงสูงต่ำได้ นะฮะ เห็นไหมฮะ รถฟัน คันเกียร์ออกแบบใหม่เนี่ย คันเกียร์ออกมา สั้นลง กระชับเข้าเกียร์ง่ายนะครับเกียร์ถอยนี่ ออกแบบใหม่มี6 speed ใช่ไหมครับเกียร์ถอยยก แหวนขึ้นนี่ฮะ กล้องก็ทำงานเลยนี่เป็นไงครับ เดี๋ยวผมพาไปดู หัวใจหลักนะครับเครื่องยนต์ นะครับนี่ นี่ครับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่แล้วนะครับลูกค้า นะฮะ เครื่องยนต์ใหม่เวอร์ชันใหม่ generation 2 ของ 1.9 นะครับ และที่สำคัญราคานี้ ได้ ABS ด้วยนะครับ นี่ ระบบป้องกันล้อล็อก เมื่อเบรกกระทันหัน ครับได้ ABS ด้วยเซ็นเซอร์ล็อก ครบไฟฟ้า นี่เป็นไงฮะ ส่วนโปรโมชั่น ก็มีดาวเริ่มต้น 5% นะครับโปรแม็กซิ่งโปรช่วยดาวขับฟรี 90 วัน นะครับ ของแถม อยากได้อะไร บอกมาได้เลยครับ แม็กซิ่งก็ได้ โปรช่วยดาวก็ได้ขับฟรี 90 วันอีกต่างหากนะครับใช้ไปก่อนแล้วค่อยผ่อนทีหลังก็ได้นะครับ นี่รอใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ Isuzu ป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับเบอร์ 083 030 379 แนะนำว่า ดาวเป็นยังไงเริ่มต้นดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะครับเดี๋ยวผม มีรุ่นไหนแนะนำมาอีกนะครับรอติดตาม ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ